Vlog หลังเลิกเรียนกับเพื่อนๆ
เราจะไปไหนกันจ๊ะ
เราจะไปเดินเล่นสยามกัน
เย้
ไป ทุกคนเจอกันที่ บี ทีเอส
สยามออนทัวร์ เราไม่ไป บี ที เอส แล้ว แต่ว่าเราจะไป
รถเมล์
รถเมล์แทน
ซึ่งเรามีผู้นำทางก็คือวิน
นภสิทธิ์
อ่ะครับตอนนี้เราได้รถแล้ว เราจะ นั่งไปลง ลงละครแล้วก็ ไปต่อรถ ทุกคนเราถึง ป้ายโรงละครแห่งชาติแล้ว
เรามาต่อรถครับ
เราเกิดความสงสัยว่าร้านนั้นคือเขาขายอะไร นั่นร้านอะไร
แล้วรถก็ตัดผ่านไป
แต่ลุงก็คือทำไม่หยุดนะตอนนี้ พวกเราจะเกิดความสงสัยว่า ร้านอะไร สุดท้ายพวกเราก็ไม่รู้ว่าลุงขายอะไร
ไม่รู้
ตอนนี้เรากำลังจอดรถติดอยู่นะ แล้วเหมือนจะมีคนหลับไปแล้ว
เฮ้ยเขาตื่น
ยังยัง
เขารู้ตัววามีคนถ่าย
ยังไม่หลับ เห่มือนเหมือนรู้ตัวว่ามีคนแอบถ่ายอยู่
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นคนหัวเฉียว
อัน
หัวเฉียวเป็นไง เฉียว
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็ถึงสยามแล้ว
ถึงสยามด้วยความทุลักทุเลนะจริงๆแล้ว
เย้
เย้เราถึงที่แรกที่เรามาถึงแล้วก็คือมาบุญครองนั่นเองนะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นจุดเช็คอินว้า หลบต้นไม้กัน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินของพวกเรา เป็นที่ไว้ถ่ายรูป ถ่ายรูปได้สวยงามมากเลย มีที่ถ่ายรูปมากมายด้วย เป็นที่ที่เหมาะแก่การถ่ายรูปมากเลย ต่อไปเราจะไปหอศิลป์กันนะคะ
ไปกัน
เป็นอีกสถานที่ที่เหมาะแก่การถ่ายรูปเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าตรงตัวหอศิลป์ก็คือ ที่แหล่งรวมงานศิลป์นั่นเอง
พวกเรามาถึงแล้วแต่ว่า
มันไม่เปิดหอศิลป์ด้านบนไม่เปิด
มันไม่สามารถขึ้นได้
มันขึ้นไปไม่ได้
เราก็เลยไม่มีภาพมาให้ทุกคนดู
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปสถานสถานที่หนึ่งนะคะ
ก็คือ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ว่าอืม อาจจะรู้จักกันแล้ว นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
เรามา เอ็ม บี เค ทำไม
นั่นน่ะสิเรามาทำไมกันนะ
นั่นน่ะดิ ทำไมเมื่อกี้บอกว่าจะไปสยามสแควร์ไม่ใช่หรอ
ไป
อุ้ยเราเฉลยว่า
เฮ้ยแล้วเฉลยแล้วเหรอ จบแล้ว
จบแล้วฮงแด
สิ่งที่เราอุตส่าห์อุบมาตั้งแต่หอศิลป์
ไม่จริงๆเมื่อกี้ อุบไว้อุบไว้คือเราจะไปฮงแดสาขาไทยแลนด์กัน
คือจริงๆเราอุบไว้ตั้งแต่หอศิลป์แล้วเราจะไม่พูดต่อ เออมันโปแล้วอะ ไป
Let's go to ฮงแด
คุณแพรครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่สยามสแควร์นั่นเองค่ะทุกคน ที่ที่เราบอกว่าที่นี่คือแบบมีความเกาหลีเกาใจมาก เพราะว่า มันมักจะมีแบบว่าแบบว่าวงดนตรีมาร้องเพลง มีการ cover dance อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีความแบบว่าเป็นฮงแดมยองดงอะไรอย่างงี้เลย ซึ่งเป็นที่ที่ดีมากจริงๆทุกคนสามารถเดินชิลเล่นๆได้เพราะว่ามีร้านอาหารนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย
อยากแนะนำว่าที่นี่ ถ้าจะมาก็ เย็นๆนะครับทุกคน
เพราะอะไรครับ
ไม่ก็ตอนกลางคืน
เพราะอะไรครับ
อย่า
ร้อน
คือตอนนี้คือหิวมากยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไปหาอะไรกินเถอะ
หาอะไรกินกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้เราก็สั่งแล้วนะคะ สั่งเอ่อยำขนมจีนกับยำมาม่าไปเดี๋ยว
ก็คือจาก vlog เที่ยวกลายเป็นหาของกินแล้ว
ใช่ทั้งทั้งเที่ยวทั้งกินเลยทีนี้
งงมาก ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะไปหาที่นั่งกินกันนะครับทุกคน ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะไปหาที่นั่งได้ที่ไหน
นั่นสินะ
เราจะเดินไปดูที่ลีโดกันก่อน ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงลีโดกันแล้วไปไปดูข้างในกัน
ทุกคนตอนนี้เราวนออกมาจากนอกลีโดอีกแล้ว คือแบบว่าเนื่องจากเข้าไปแล้วลีโดก็คือมันไม่ได้มีของกินอะไรให้กินขนาดนั้น
เข้าไปกินใน สยามสแควร์
แล้วเราก็เลยว่า ออกมาก่อน แต่ก็ลีโดก็มีของแบบ signature เขานะคือเป็นแบบว่าพวก
ตรงชั้นเก้า
photo booth ให้ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย เยอะมากเลย
เรากำลังจะไปชั้นไหนกันนะ
ชั้นเก้า
ไปทำอะไรชั้นเก้ากันเอ่ย
เราจะไปหาที่นั่งกินแล้วก็จะไปหาอะไรกินกันครับ
เกือบร่วง
ไป
ตอนนี้คือหิวแบบหิวมาก
ใช่ คำเตือนคือมาสยามเราก็ต้องแบบเตรียมมาแบบกองทัพต้องเดินด้วยท้องไว้ก่อน แต่จริงกองทัพก็เดินด้วยเท้าแหละ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงสยามสเคปแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเราตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น
อันอะไรเอ่ย
ชั้นเก้านั่นเอง
ใช่แล้ว
ซึ่งนี่คือที่เราจะมานั่งกินข้าวกัน มีเซเว่น มีนู่นนี่นั่น มีคาเฟ่อเมซอนด้วย ถือว่าสะดวกพอตัวเลยนะ จริงนะ confirm เลยว่าสยามคือเป็นที่ที่มีที่ถ่ายรูปเยอะมากจริงๆ แบบว่าใครชอบถ่ายรูปอยากเอารูปอัพลงไอจีอย่างเงี้ย คือเหมาะมากแบบมาก ๆเลย
ใช่แล้ว
ซื้อของกินเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะหาที่นั่งกินข้าวกัน
ก็คือหิวข้าวกันทุกคนเลยตอนนี้
จริง
จากสภาพแดดแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
ไม่เกินจริงเลย โอเค ทุกคนตอนนี้ก็คือ เราเที่ยวจนจะครบสยามแล้ว
ครบแล้วแหละจริง
เออจริงๆเราครบมาทั้งสยามแล้ว แล้วก็คือ บอกเลยว่าวันนี้คือเดินเพลินมากจริง แต่ก็คือด้วยอากาศทำให้เราเหนื่อยหนักกว่าเดิม แต่มัน very good นะ คือแนะนำจริงๆว่าแบบเออมันเป็น best choice เป็นแบบ good choice ที่คนแบบเลือกมาหลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไงคะ จบ vlog หลังเลิกเรียนของเรา
เออ นะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า โฉมหน้าคนตกรถ